ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันในเกม GTA Online กับ part ที่ สิบแปด กันแล้วนะ คุณผู้ชม ใช่ไหม part ที่ สิบแปด ใช่ไหม ผมก็จำไม่ค่อยได้นะ คุณผู้ชมไม่ได้เข้ามานานมากเลยนะเกมนี้นะ มัวแต่ไปเล่นเกมอื่นอยู่นะครับ ครับ ก็ช่วงที่ผมไม่ได้เข้ามาเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเกม GTA เขามีอัปเดตเพิ่มเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะ อืม ผมก็เลยเข้ามาเช็คซะหน่อยสิ ปรากฏว่าเมื่ออาทิตย์ก่อนๆเนี่ยเขาเพิ่งอัปเดต ดี แอล ซี ใหม่นะครับ เป็น ดี แอล ซี ชื่อ LS Car Meet นะ ผมจะเรียกมันสั้นๆว่า ดี แอล ซี Tokyo Drift ก็แล้วกันนะ ถ้าคุณผู้ชมเคยดูหนังนะครับ นานแล้วล่ะ ปีอะไรนะ ปี สองพันหก มั้ง Fast and Furious Tokyo Drift นะ นั่นแหละ ถ้าคุณผู้ชมชอบหนังเรื่องนั้นนะ ดี แอล ซี นี้เนี่ยทำมาเพื่อคุณผู้ชมแน่นอนนะครับ เพราะว่าเกม GTA Online เนี่ย ตอนนี้เนี่ยเขานำรถของในหนังเนี่ยเข้ามาในเกมแล้วนะครับ รวมถึงพวกธีมพวกอะไรพวกนี้ด้วยนะ อืม ก็น่าตื่นตาตื่นใจมาก ผมเองเนี่ยพอเข้ามานะ เห็นรถใหม่นะครับ ก็รีบไปซื้อมาเลยนะครับ หนึ่งคันนะครับ เนี่ยที่จอดโชว์อยู่เนี่ยนะ มีไฟนีออนสีเขียวๆเนี่ยนะ โชว์เครื่องด้วยเป็นไง ครับ ก็รถที่ผมซื้อมาเนี่ยมันเป็นรถของตัวร้ายนะในเรื่องนะครับ รู้สึกจะเป็นรถ Nissan สามห้าศูนย์ แซด มั้ง เป็นรถของตัวร้ายนะครับ ไอตัว driftking นะ ที่หน้าคล้ายๆสรยุทธ์อะใครยังไม่เคยดูนะ ลองไปหาดูได้นะครับ นี่ครับ เขาก็เลียนแบบมาเด๊ะๆเลยนะ อืม แค่ไม่ติดโลโก้นิสสันแค่นั้นเอง ผมก็ไปซื้อมานะ แล้วก็แต่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เต็มทุกอย่างเลยนะ นี่ครับ ก็มาดูซิว่าตอนนี้เนี่ยเขามีอะไรอัปเดตกันมาแล้วบ้างนะ เออ แล้วก็เสื้อที่ผมใส่อยู่เนี่ย ก็ของฟรีด้วยนะ อืม เห็นเขาแจกกันนะ ไม่รู้ว่าเข้ามาแล้วมันก็ได้ ก็เลยงงๆเหมือนกัน โอเคครับ เดี๋ยว part นี้จะไปดูซิว่ามันมีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างนะครับ ก่อนอื่นต้องปิดกระโปรงหน้าก่อน นี่ครับ ก็มาเริ่มคลิปตอนกลางคืนเลยนะ เพราะว่าไม่มีอะไรหรอก อยากโชว์ไฟนีออนใต้รถแค่นั้นเองนะ ไปครับ นิสสันเลย ขอลองหน่อยเซ มันเป็นสายดริฟอะนะคันนี้ ก็อาจจะไม่ได้แรงมากมาย เดี๋ยวผมจะไปที่ แอล เอส Car Meet นะครับ มันจะมีโลโก้ขึ้นมานะ นี่ครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะ เป็นรูป แอล เอส เราจะนำทางไปตรงนี้ครับ มันเป็นโรงรถนะ ที่เหมือนกับในเรื่องเลยนะครับ เหมือนในเรื่อง Fast and Furious เลยครับ ก็ถ้าไปย้อนชมได้นี่ ก็จะประมาณนั้นเลยแหละ อืม นี่ครับ รถเราก็แรงใช้ได้อยู่ คือมันไม่เน้นความเร็วอะนะ เน้นดริฟ ลองดริฟโชว์หน่อยสิ โอ้ชนไปหนึ่งที แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขาก็มีรถอัปเดตเข้ามาหลายคันแล้วนะครับ จากในหนังอะนะ ซึ่งเขาเนี่ยจะเพิ่มเข้ามาทุกอาทิตย์นะ เดี๋ยวตอนนี้ขอขับไปที่ LS Car Meet ก่อนครับ ไปดูลงรถติดริฟสักหนึ่งทีสิ รู้สึกว่าในนั้นเนี่ยมันจะมีที่ลองรถด้วยปะ ก็อัปเดตครั้งนี้มันจะมีเลเวลแยกด้วยนะคุณผู้ชม ก็คือเราจะต้องไปแข่งรถนะครับ หรือว่าเอาตัวเองเนี่ยไปอยู่ใน LS Car Meet นะ อืม เลเวลมันก็จะอัพให้เองเฉยเลยครับ นี่ครับถึงแล้วนะ เข้าไปดูซิ เอารถเข้าไปเลย นี่ครับ เหมือนในหนังเดะไงมีคนเขากำลังถ่ายอยู่นะ อันนี้ Nissan Skyline ใช่ไหม จี ที อาร์ คือแบบตื่นตาตื่นใจมากนะสำหรับคนชอบรถเนี่ย เพราะว่านี่แบบเอามาจากในหนังเลยนะครับ แต่ว่ารถมันอาจจะไม่ได้เหมือนเดะนะ เพราะว่าเขาต้องหลบเรื่องลิขสิทธิ์นิดนึงครับ นี่ครับ เป็นเหงื่อ อย่างเยอะมีคนเซลฟี่กับรถด้วยครับ ก็สามคนนี้เนี่ยจะเป็นที่แข่งรถนะ ถ้าเราเดินเข้าไปนะครับ เราไปกด E ตรงเนี้ยนะ แล้วก็ต้องไปแข่งรถ พอเราแข่งรถเสร็จเนี่ยเลเวลมันก็จะขึ้นมานะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าไพไลท์นะ มันจะเป็นรถของรางวัลนะครับ ในสัปดาห์นี้นะ อืม เท่าที่ผมรู้นะ ก็คือเราต้องทำภารกิจของ LS Car Meet เนี่ย
Okay.
ก็เวลาดูเนี่ยกด M นะครับ แล้วก็เลือกหัวข้อแรกเลยนะครับ มันจะเขียน LS Car Meet นะ แล้วกดเข้าไปครับ มันจะมีหัวข้อ Prize Light Challenge นะ อันที่สามเนี่ย มันก็จะมี quest อยู่นะครับ ซึ่ง quest ของสัปดาห์นี้เนี่ยเขาบอกว่าให้เราเนี่ยติดหนึ่งในห้านะครับ ให้ครบสิบรอบนะ เราก็จะได้รถคันนี้ไปเลยนะครับ ถ้าเราทำสำเร็จนะ อืม ก็ได้ไปแบบฟรีๆเลยนะ ก็คุ้มนะ เกิดใครขยันเล่นนะนะ ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่สมัครสมาชิกนะ ก็พอเข้ามาแล้วเนี่ยก็ให้สมัครสมาชิกตรงนี้ด้วยนะครับ อืม ซึ่งผมเนี่ยจำราคาไม่ได้แล้วนะเพิ่งสมัครไปเมื่อตะกี้แหละ แต่ว่าไม่ได้ดูราคานะครับ จากนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่สักนะ เป็นร้านสักครับ
Hey there, ready for some inky pain?
รู้สึกว่ามันจะมีลายสักอะไรมาใหม่ด้วยแล้วมั้ง ไม่รู้อะ ก็ไม่รู้นะ อันไหนใหม่ไม่ใหม่ก็ลองเลื่อนดูกันนะครับ อืม ก็มีเยอะอยู่เหมือนกัน
Later.
แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันเหมือนบังคับให้เราแข่งรถบ่อยๆนะ เราถึงจะสามารถปลดล็อกอะไรพวกนี้ได้ครับ ต่อมาไปดูตรงนี้ครับ เหมือนมันจะมีที่ปลดล็อกไอ้นี่นะ พวกเครื่องแต่งกายนะครับ เป็นของใหม่นะ เนี่ยนี่นี่ ตรงนี้ครับ เป็นร้านเสื้อผ้านะ ก็รู้สึกว่าเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะเนี่ย ตอนนี้มันเป็นเหมือนชุดนักแข่งนะครับ โอ้โห ดูอันนี้มีลายเยอะแยะเลย เหมือนเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ เราสามารถย้ายรถของเราไปตามที่ต่างๆนะครับ ในโรงจอดรถเนี่ยนะ ไหนมาลองดิ นี่ครับ ก็ย้ายได้ทั้งหมด สามสิบสอง ตำแหน่งเลยนะ เราจะไปโชว์รถ ที่ไหนดี เอาแบบที่มันมีคนหน่อย เฮ้ย ตรงนี้ ตรงนี้คนเยอะ ตำแหน่งที่ ยี่สิบสี่ ครับ ไปดู นี่ครับ รถวาร์ปมาแล้ว ไหนไปดูซิ โห รถมันเยอะมากเลยนะ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยครับ นี่รถเรามานี่แล้ว มาเปิดกระโปรงโชว์หน่อยซิ นี่ครับ แล้วก็โชว์แสงสีหน่อย สตาร์ทเครื่องครับ ไฟนีออนติดครับ นี่ไฟหน้า เปิดให้หมด เป็นไง แล้วก็ขอจัดหน่อยครับ เร่งเครื่องโชว์ ไม่รู้ทำเพื่ออะไรนะพวกนี้ แต่ก็ สำหรับคนชอบความเร็วนะ โชว์เข้าไปครับ เป็นไง สาวกรี๊ดไหม แล้วก็ตรงนี้นะครับ จะเป็นรถ test drive นะ ก็คือทุกอาทิตย์เนี่ยเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ เฮ้ย มีรถกระบะด้วยเหรอ อย่างอาทิตย์นี้เนี่ยมันมีสามคันนี้นะ คือเราสามารถเอาไปลองได้นะ อืม เหรอ ลองได้ด้วยเหรอ คันกลางนี่น่าจะแรงนะ ไม่เอาครับ ไม่ชอบแรงครับ ไหนๆมาแล้วก็ลองรถกระบะหน่อย เอาไปลองหน่อยซิ เพื่ออะไรเนี่ย มีคันแรงๆนะ แต่ไม่เอา ไม่ชอบ ผมไม่ชอบความรุนแรง นี่ครับคุณผู้ชม เป็นที่ลองรถนะ ก็จะเป็นเหมือนโรงจอดรถนี่แหละ กว้างๆเลยนะครับ เหมือนในหนังเลยนะ แต่ว่าในหนังเนี่ยมันจะมีคนมีรถเต็มไปหมดเลยครับ เป็นที่กว้างๆเลย อันนี้คือเราลองได้เต็มที่เลยนะครับ โอ้โห รถ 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 ขับยากมาก มันเป็นรถกระบะอะไรก็ไม่รู้อะ แปลกๆนะ มีลายดอกซากุระด้วยครับ อืม เหมือนมันจะไม่ใช่สายดริฟต์อะนะ แล้วก็ไม่ใช่สายความเร็วด้วย คือไม่มีอะไรดีเลยนะครับเนี่ย แล้วเราจะซื้อมาเพื่ออะไรนะ รุ่นนี้ แต่มันก็ดีนะ เพราะว่าเราจะได้ลองนะครับ ที่นี่เขามีให้ลอง อาทิตย์หนึ่งเนี่ยมีสามคันนะ อย่าลืมเข้ามาลองกัน อืม ก็ แปลกๆ เออ จะว่าไปนะ เอารถที่ผมซื้อมาเนี่ยมาลองในนี้ไม่ดีกว่าเลย เดี๋ยวหาทางออกก่อน ทางออกอยู่ไหนไม่รู้ เราเอารถเรามาลองดริฟต์นี้ดีกว่าครับ ผมซื้อมาผมยังดริฟต์ไม่ค่อยเป็นเลยนะ ทางออกอยู่ไหนเนี่ย ตรงนี้ปะ น่าจะตรงนี้ โอเค เจอแล้ว ขับหาตั้งนาน กลับมาแล้ว มีรถ Honda Civic นี่มาจอดข้างๆเรานี่ก็สวยดีนะ สีฟ้าเนี่ยครับ อืม แต่ก็ ไม่เท่าของเราเนอะของเรานี่สุดยอดแล้วนะครับ นิสสัน แค่ไฟนีออนนี่ก็จี๊ดแล้ว โอเค เราเอารถเราไปลองกันบ้างดีกว่าครับ ซื้อมานี่ยังไม่ได้ลองเลยนะ ตรงไหนลองตรงนี้ปะ ตรงนี้คืออะไรอ่ะ อ้าว ตรงนี้มันไม่ใช่ที่ลองรถนะครับ มันเป็นที่ดูครับ เหมือนประมาณว่าเราเนี่ยมากับเพื่อนใช่ไหม แล้วก็ให้เพื่อนไปขับรถนะครับ แล้วเราก็มายืนดูรถ ดูเพื่อนดิฟอะนะ ประมาณนั้น เพื่อ ไม่เอา ออกก่อน โอเค เราจะเอารถเราไปลองกันดีกว่าครับ ว่ามันจะดิฟมันขนาดไหนครับ เราสามารถเลือกไปกับเพื่อนได้นะ แต่ว่าผมไม่มีเพื่อน น่าเศร้า ไปครับ มาครับคุณผู้ชม เอารถเรามาลองมั่งดีกว่า ดูซิว่ามันจะดิฟมันขนาดไหนครับ โห ไฟมันสวยมากเลย ผมชอบ ไฟนีออนนะนะ คือผมเป็นคนชอบสีเขียวนะ โอ้โห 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 โอ้สะบัด สะบัด แต่ว่าถ้าแต่งรถสีเขียวมันก็จะจี๊ดไปนิดนึง ก็เลยแต่งเป็นดำเขียวไปนะ ก็สวยดี ละมั้ง มันก็ดิฟดีอยู่แหละ แต่ว่า โอ้ย แต่ผมดิฟไม่ค่อยเป็น เนี่ยครับ ก็คือเหมือนในฉากหนังเลยนะ ตอนที่พระเอกยังไม่เก่งนะ ตอนนั้นยังดิฟไม่เป็นนะครับ ผมไม่อยาก spoil เลย แต่ก็หนังมันก็นานแล้วเนาะ สิบยี่สิบปีแล้วก็ spoil นิดนิดนึง เป็นลานกว้างๆ นี่ครับ เหมือนฉากในหนังเลยครับ ไปหาดูได้นะ แต่ว่าอันนั้นเขาดิฟเก่งกว่าผมเยอะ ผมมันเป็นพวกดิฟมือใหม่ แต่ว่าแรงอยู่นะคุณผู้ชม คือรถพวกนี้เนี่ยมันก็แรงในระดับหนึ่งนะ แต่ว่าถ้าเอาไปเทียบกับพวกรถซุปเปอร์คาร์อะไรพวกเนี้ย มันก็คงเทียบไม่ได้นะครับ อืม แต่ผมซื้อมาเนี่ย เพราะว่ามันเป็นรถของไอตัวลายในหนังอะนะ ก็เลยลองซื้อมาดูครับ แล้วก็เราขับอยู่ในนี้นะ เราก็จะได้เลเวลของไอตัวแข่งรถด้วยนะ ไอตัวเลเวลเนี่ย เราสามารถเอาไปปลดล็อกพวกชุดพวกของแต่งรถอะไรพวกเนี้ยนะ อย่างคันนี้เนี่ยมันจะมีลายรถนะครับ ของไอตัว driftking นะ ในหนังเลยอะ แต่ว่าผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับ มันก็เลยยังไม่ปลดล็อกลายพวกนั้นนะนะ อืม เรามาลองมุมมองบุคคลที่หนึ่งบ้างดีกว่าครับ นี่ครับ เปิดไฟด้วย โอเค โอ้โห โอ้ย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  ตรงนี้มีหิน มีหิน คือลานมันกว้างดีนะ แต่ว่าเสาเยอะไปเปล่าพี่ นี่ครับ ก็รถคันนี้ผมแต่งไอตัวหน้าปัดได้ด้วยนะ แต่งเป็นสีน้ำเงินมาครับ มันก็ไม่ค่อยแรงนะ มันก็เลยควบคุมง่ายนิดนึงครับ อืม ก็ใช้ได้ มันมีที่ให้เราลองรถด้วยนะ นี่ครับ เริ่มเป็นแล้ว เริ่มดิฟเป็นแล้วครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ไป ออกดีกว่า โอเค ออกมาข้างนอกดีกว่าครับ แล้วก็รู้สึกว่าจะมีธุรกิจใหม่ด้วยนะคุณผู้ชมเนี่ย เป็น auto shop เนี่ยนะ เนี่ยครับ ก็คือให้เราเปิดอู่ซ่อมรถนะ เป็นเหมือนกับดอมนะ ในหนังเลยครับ ประมาณนั้นแหละ ก็คือมีรถมาให้เราซ่อมนะครับ แล้วก็มีการไปปล้นด้วยนะ เหมือนทำภารกิจอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมยังไม่ได้ซื้อนะ แล้วก็มีรถใหม่นะครับ อืม นี่แหละ เขาอัปเดตทุกสัปดาห์เลยนะ รถข้างบนๆเนี่ย ก็มีหลายคันอยู่ ชอบคันไหนก็ลองดูกันครับ รวมถึงเว็บ Southern Sunday ด้วยนะ นี่ครับ ก็เพิ่มมาหลายคันแล้วแหละ ไอ้รถกระบะคันนี้หรือเปล่าที่เราเอาไปลอง น่าจะใช่ นี่ครับ สัปดาห์นี้มีลดราคาคันนี้ด้วยนะ สีชมพูเนี่ย อืม ก็สวยดี ก็เมื่อกี้เราเอาไปลองในนู้นมาใช่ไหม เราจะมาลองในชีวิตจริงกันบ้างครับ มาดูซิว่ามันจะแรงขนาดไหนนะ อืม เราจะไม่กลัวรถพังเลยตอนนี้ เราจะแบบเหยียบสองร้อยไปเลยครับ อาจจะไม่ถึงหรอก แต่ก็ มาดิครับ ก็มาดิครับ ซื้อมาแล้วมันต้องเหยียบครับ รถแบบนี้ มาครับ โหแรง มันก็แรงนะ ถึงอาจจะสู้พวกรถซูเปอร์คาร์แพงๆไม่ได้นะครับ แต่ มันก็แรงเลยแหละ โอ้ยชนไปหนึ่งที ขอทางหน่อยเพื่อน ดริฟไปหนึ่งทีครับ สวยๆ ใช้ได้ แรงครับ แรงอยู่ อืม อาจจะสู้พวกรถสปอร์ตอะไรไม่ได้นะ แต่ก็ โอ้ขับบนทางเท้าแล้วครับ ตอนนี้ นะ จุดจุดนี้ต้องมาครับ ต้องมาครับ แรงอยู่ครับ แรงอยู่ แต่ว่าผมยังดริฟไม่ค่อยเก่ง โอ้กวาดป้ายไปทีครับ เออ จะว่าไปนะ ไอ้ตรงสนามบินนะ มันจะมีทางเหินนะครับ เอารถเราไปพังกันดีกว่าครับ มาดิครับ ก็มาดิครับ นี่ครับ ตรงนี้มันจะมีทางโค้งๆด้วยนะ ให้เราได้ดริฟเล็กๆ อ๋อ ใช้ได้ เดี๋ยวเราจะไปเหินกันครับ ให้รถเราพังไปข้างหนึ่ง เอารถมาแล้วต้องเล่นให้คุ้ม มาครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ ชิดซ้ายครับ เห็นทางเหินไหม มาแล้วครับ ต้องมาแล้วครับ ณ จุดนี้ต้องมาแล้วครับ ตายไหมครับ ไม่ เอ้ย ใจเย็นเพื่อน โอ้ย ใช้ได้ครับ ยังไม่คว่ำครับ ตอนนี้นี่คือเกาะหายหมดแล้วครับ ตรงนี้ด้วย ฝั่งนี้มีด้วยครับ มีเหรอครับ มีก็เอาครับ ตรงนี้มันจะเหินขึ้นที่จอดรถ อย่างกระจรวด ตายไหม น่าจะตายนะ ถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ย แต่ว่าไม่มีปัญหาครับ จอดสวยด้วย เป็นไง อย่างโหด เออมันก็มันดีนะ ตรงนี้มีทางเหินลงผมจำได้ ไม่ได้เล่นนานแน่ยังจำได้เอาซะหน่อยซะหน่อย จอด ปึ๊บแบบดิจิตอล แล้วก็รู้สึกว่าจะมีทางเหินเข้าไอ้นี่นะที่สนามบินนะครับเออไปทางนี้ดีกว่า นี่ครับตรงนี้มันจะมีถังขยะอยู่นะเราปึ๊บขึ้นไปเลยครับ ปึ๊บขึ้นไปเลยครับ อย่างกับซูเปอร์แมน ไม่คว่ำครับสุดยอด ตรงนี้มันเป็น stunt jump นะที่มันขึ้นมานะ แล้วไง ผมทำครบหมดแล้วนะพวก stunt jump เนี่ย โอ้ใช้ได้ครับ รถจะบูบี้ไปหน่อยนะแต่ก็ใช้ได้เลย โอเคครับคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้นะก็พามาดู LS Car Meet นะครับเป็น ดี แอล ซี ใหม่นะที่เพิ่มเข้ามานะครับในเกม GTA นะ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ได้เข้ามาเล่นนานเลยนะครับก็เข้ามาดูนะให้หายคิดถึงกันด้วยแล้วกันไม่รู้มีใครคิดถึงเปล่า เดี๋ยว part นี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะแล้วไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย